มาแล้วไม่บ้านกูโดนยึดเลยสัตว์ ดูเลย เราต้องแบ่งหน้าที่ของทหารให้รู้นะครับ ว่าพวกมึงต้องไปส่วนไหนไง ที่เหลือแค่ลุมครับ ยำมันตูมเรียบร้อย ตอนนี้ mission ของคุณก็จะ complete ทันทีครับ Victory เย้ congratulations ไปที่ Forest 3กันเลย นี่ก็จะมี3สีนะครับ อันนี้เป็นหอยิงนะครับ มันจะเป็นหอแบบ เนี่ย ใครมาใกล้ๆวงกลมสีแดงเนี่ย มันก็จะยิงออกมาได้ อ๋อไอ้สัตว์ <coughs> เลย จะเริ่มไงเนี่ย เว้ย double click อ๋อ double click เพื่อให้มีคนมาดูแลหอนะครับ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้เนี่ย เพราะคือตอนแรกผมกดไม่เป็นกดไงวะ แบบให้คนมาเฝ้าอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เพิ่งรู้ ไป โอเค อันนี้ก็เยอะละ เราต้องรอเตรียมการในการบุกบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมคาดว่าเราจะเล่นสีไหนก่อนดี ไปแม่ง no no อย่าแม่ง ตูมตูม หลับ ตูมตูมล้นล้นล้นไอ้สัตว์ล้น ล้นล้นล้นต้องบุกต่อ เย้บีชฮุเล่แม่ง ไอ้สัตว์ มันมาบ้านกูอะ เอ้าเฮียได้แล้ว ได้อีกชุดหนึ่งลุย วิ่งเข้าบ้านหาแม่งเลย เอ้ย ทะลุไป โอเค โอ้โห ไอ้บ้านนี้แม่งอึดนะ no แม่งเล่นบ้านกูอีกแล้วอะ เฮ้ย ไม่รอด รอด รอด ช่วยบ้านก่อน No no มันจะเอาบ้านกูจังแล้ว No yes yes แม่เจ็ดเลยยอดจอดเลย yes No ไอ้นี่มันไม่มาบุกบ้านเรา ปกติ ปกติ ปกติกูได้ไอ้ ได้ เฮ้ย มึงเอาอะไรวะ มึงเย็ดอะเย็ดแค่ No ไอ้สีน้ำเงินแม่งมาเอาแกเอาสีน้ำเงินไปนู่น ไม่เป็นไร ทำไมแม่งไม่ตีกันแม่งเดินสวนทางกันโอ๊ย ชิบหายแล้ว โอเคได้อาณาเขตตรงนี้แล้ว เย้ ลุม เอาแหมเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเป็นกำลังเพลินนะ กำลังมามันกับการจัดทัพมาบุก โอเคต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมนายสตาร์ทก็ ขอหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรายการนะครับ ขอบคุณครับ